4 อาการต่อไปนี้เกิดจากสาเหตุเรากรีดยางผ่าแล้งครับเพื่อนๆครับ อาการที่ 1 ครับคือ ยางของเรายิ่งอายุโตมากขึ้น ยิ่งให้ผลผลิตน้อยลงน้อยลงครับ อาการแรกเลยนะครับ คืออาการยางโตขึ้นแต่ผลผลิตน้อยลง ปกติแล้วนะครับ ต้นยางโตขึ้นจะต้องให้ผลผลิตมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าให้ผลผลิตน้อยลงน้อยลงหรือโตช้า ต้นยางไม่ค่อยโต นั่นแสดงว่าพฤติกรรมหนึ่งเลยก็คือเรากรีดยางผ่าแล้งครับ เพราะในการกรีดยางผ่าแล้งเป็นการแย่งอาหารที่เขามีอยู่ในจำนวนจำกัดมาสร้างเป็นน้ำยาง ซึ่งช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงที่หยุดพักกรีด ถ้าเราไม่หยุดพักกรีด ยางของเราจะเป็นยางที่ให้ผลผลิตต่ำลงในอนาคตครับ และอย่างที่สองครับ ใบใหม่ที่เขาขึ้นมาจะเป็นใบที่อ่อนแอต่อโรค เป็นใบที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ หรือมักจะเป็นโรคง่าย เป็นโรคลาแป้ง ใบหงิก ใบงอ หรือใบร่วงได้ง่าย ใบใหม่ขึ้นมาเป็นใบยางที่อ่อนแอต่อโรคครับ และอย่างที่สามครับ ต้นยางมักจะเป็นโรคเปลือกแตก เปลือกแห้ง หรือเป็นยางหน้าตายที่เรารู้กันครับ บางคนบอกว่าผมไม่ได้ทายาเร่งนะ แต่ว่าทำไมยางผมถึงเป็นยางหน้าตาย หนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือเรากรีดยางผ่าแล้ง และอย่างที่สี่ครับ อายุในการกรีดต้นยางของเราจะสั้นลงครับ อายุยางจะสั้นลงนะครับ แทนที่จะกรีดได้ 30-40 ปี ก็จะลดลงมานะครับ หน้ายางหมดเร็ว เสียหน้ายางไปแต่ได้น้ำยางไม่คุ้มกับเสีย เพราะฉะนั้นครับ สี่อาการนี้สาเหตุมาจากการกรีดยางผ่าแล้งครับ และถ้าเราอยากจะกรีดยางผ่าแล้งแบบไม่ให้มีผลกระทบอย่างที่ผมกล่าวมา เราควรกรีดไปด้วย ให้กรดอะมิโนหรือให้น้ำตาลทางด่วนเขาไปด้วย ถึงจะไม่มีผลกระทบนะครับ เพราะต้นยางพาราในช่วงหน้าแล้งนะครับ เขาจะต้องใช้อาหารที่สะสมไว้ในรูปแบบของแป้งนะครับ ในรูปแบบของน้ำตาลนะครับ ไปสร้างเป็นน้ำยาง และไปสร้างดอกสร้างใบใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครที่จะกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ต้องให้น้ำตาลทางด่วนหรือกรดอะมิโนให้กับเขาทุกๆ 7 ถึง 10 วันแบบ แล้วท่านจะกรีดผ่าแล้งแบบสบายๆ ชิวๆ ต้นยางไม่มีปัญหาเลยครับ เพื่อนๆ มีปัญหาในการทำสวนยางพารา คอมเมนต์มา สาระดีๆ มีอีกมากมาย หากเพื่อนๆ จำได้ พิมพ์คำว่าจำได้ จำไม่ได้แชร์ไว้ดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งครับ